ตอนที่ แปดสิบเก้า ฟื้นฟู จากการศึกษาของหลัวเฟิงเกี่ยวกับวิธีการปลุกและฟื้นฟูพลังของ Heavy Arrow เขาได้รับรู้ข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีก็คือ Heavy Arrow จะเป็นขีดจำกัดของจักรพรรดิแต่ระดับของขีดจำกัดของจักรพรรดินั้นมาจากเทคนิคการขยายร่างกายที่เพิ่มความแข็งแกร่งของเขา พลังงานโดยรวมยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนกับที่สัตว์อสูรเขาทอง เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตของความแข็งแรงคือการหดตัวของร่างกายและเพิ่มความหนาแน่นของกล้ามเนื้อเป็นต้น ดังนั้นการกู้คืน Heavy Arrow หรือจักรพรรดิจึงไม่มีความแตกต่าง ข่าวร้ายก็คือ การฟื้นฟูของเขามีสองส่วนส่วนหนึ่งคือการปลุกและส่วนที่สองคือการฟื้นตัวตราบใดที่เขาตื่นอยู่เขาจะมีสติสัมปชัญญะของตัวเองเขาสามารถดูดซับสมบัติและพลังงานเป็นการส่วนตัวเพื่อฟื้นฟู ขณะหลับเขาไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองดังนั้นปริมาณทรัพยากรที่ต้องการจึงมีราคาแพงกว่ามาก ขั้นปลุกพลังต้องใช้ธาตุผสม หกสิบสามพันล้านแม้ว่ามันจะเป็นเพียงการเพิ่มร่างกายอมตะของเขาจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีราคาแพงมาก ขั้นตอนการกู้คืนต้องใช้ ห้าสิบแปดพันล้าน อาจดูเหมือนไม่มากแต่ความมั่งคั่งทั้งหมดของจักรพรรดิอยู่เพียงเท่านี้ พวกเขาสะสมเงินจำนวนนั้นมานับไม่ถ้วน เช่นบลาดบีสเขาค่อนข้างจะขังตัวเองไว้เพื่อฝึกฝนอย่างช้าๆเป็นเวลากว่าหนึ่งร้อยล้านปีมากกว่าจะใช้เงินจำนวนนั้น ในอวกาศค่ายที่ ยี่สิบหก ซื้อแล้ว หลัวเฟิงนั่งบนยอดเขาหิมะและกัดฟัน ไม่ว่าอะไรก็ตามนี่เป็นขีดจำกัดของจักรพรรดิ ผู้มีชีวิตมีพื้นที่ให้เติบโตด้วยทรัพยากรที่ฉันให้ แน่นอนว่าเร็วกว่าการฝึกฝนของเขาเองแน่นอน เขาอาจจะแข็งแกร่งขึ้นอีก ในแง่ของความแข็งแกร่ง Heavy Arrow นั้นแข็งแกร่งกว่าหลัวเฟิง อย่างไรก็ตามในแง่ของทรัพยากรเขาเป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่ไม่มีวันตาย เขาจะเปรียบเทียบกับหลัวเฟิงแห่งมนุษยชาติได้อย่างไร หลัวเฟิงเป็นศิษย์ของผู้นำเมืองที่วุ่นวายในขั้นต้น ทรัพยากรของเขามีมากกว่านั้นมาก การนำบางส่วนไปมอบให้ทาสวิญญาณของเขาก็เพียงพอสำหรับทาสของเขา วันต่อมาถูกใช้ไปในการซื้อขายโชคดีที่การซื้อขายไม่ซับซ้อนเหมือนตอนที่เขาต้องขายสมบัติจากหอคอยบูชายัญ ครั้งนี้ง่ายกว่ามาก ครึ่งเดือนต่อมาสองร้อยสามสิบพันล้านองค์ประกอบที่ผสมเขาใช้เงินประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบในการซื้อวัสดุที่จำเป็นสำหรับ Heavy Arrow ในการกู้คืนอย่างเต็มที่เขายังใช้เงินอีกสามสิบพันล้านเพื่อซื้อคริสตัลเทพแห่งเปลวไฟที่แข็งแกร่งที่สุดอีกแปดสิบพันล้านบวกกับสมบัติเล็กน้อยที่เหลือจากเมื่อก่อน เงินสดของเขาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบพันล้านเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะใช้มัน ไม่ว่าจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับสัตว์เขาทอง หรือเถาวัลย์เมฆาหรือพืชกินดาวหนึ่งพันเถาจำนวนนี้ก็ยังไม่เพียงพอหลัวเฟิงถอนหายใจ รูปแบบชีวิตของพืชและอาวุธอัตโนมัติ และอื่นๆทั้งหมดนี้อาศัยสมบัติมากมายมหาศาล และสมบัติจำนวนนับไม่ถ้วน ต้องการความมั่งคั่งมหาศาล หนึ่งเดือนหลังจากจักรพรรดิเบดริเวอร์มีชื่อเสียง ในวงแหวนโลก ห้องโภชนาการที่สร้างขึ้นตามข้อกำหนดของแม่น้ำเบลดยาว สิบ เมตร และกว้าง สี่ เมตร วางบนพื้นทรายหลัวเฟิงในชุดดำมองดูเฮฟวี่แอโร่ที่หลับอยู่ข้างๆเขาและใช้พลังงานโลกของเขาเพื่อลากเขาเข้าไปในห้อง ดิ หลัวเฟิงกดปุ่มเบาๆ หัว ฝาปิดโปร่งใสบนพื้นผิวปิดโดยอัตโนมัติ พร้อมปล่อยของเหลวและวัสดุจำนวนมากภายในออกมาพร้อมกัน หลายชิ้นแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและวางไว้ในของเหลว ใบที่แพงที่สุดคือใบซานจินป๋อหลวนหนึ่งใบใบนี้ใบเดียวใช้เงินไปห้าหมื่นล้านจากจำนวนทั้งหมดหกสิบสามพันล้าน ทีทีทีของเหลวกลืนร่างลูกศรขณะที่พลังงานลึกลับซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาของเหลวเริ่มฟองและเดือด เริ่มแล้ว หลัวเฟิงพึมพำเบาๆ ถ้าเจ้าไม่ตกเป็นทาสข้าเจ้าคงหลับไปนานนับไม่ถ้วน หลัวเฟิงมองไปที่ห้องและยิ้ม แน่นอนหากได้เลือกคุณคงไม่เลือกเป็นทาสของฉันต่อให้คุณอ่อนแอแค่ไหนมันก็ยังคงเป็นของคุณไม่ว่าทาสจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ยังคงอยู่เป็นทาสช่วยไม่ได้นี่คือกฎของผู้แข็งแกร่งคุณถูกฉันบังคับจนโคม่าคุณจะโทษใครได้คุณโทษได้เพียงว่าตัวเอง นาทีและวินาทีผ่านไป ของเหลวภายในเริ่มหรี่ลงประมาณสามวันต่อมาหลัวเฟิงที่ยืนอยู่ข้างๆตลอดเวลาสามารถรู้สึกถึงคลื่นของสติจากทาสของเขา เกือบ หลัวเฟิงยิ้ม ช่วงเวลาที่ระลอกคลื่นอยู่ตรงนั้น ใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงก็ว่าที่จะฟื้นคืนสติ ฮูลา ของเหลวในห้องโดยสารกลายเป็นของใสทันทีเมื่อสมบัติภายในถูกกลืนเข้าไปทันที ห้องโดยสารโปร่งใสเปิดออกเฮฟวี่แอโร่พุ่งออกไปบนทรายเมื่อมองไปที่หลัวเฟิงเขาอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาว่าความขลาวชั่วขณะหนึ่งและฉันก็กลายเป็นทาสชั่วนิรันดร์อย่างไรก็ตามสำหรับอาจารย์ที่จะใช้สมบัติล้ำค่าเช่นนี้ปลุกฉันเขาต้องเป็นอาจารย์ที่ดีด้วยการควบคุมจิตวิญญาณของเขาเฮฟวี่แอโร่ย่อมมีความประทับใจที่ดีต่อหลัวเฟิงซึ่งเต็มไปด้วยการบูชา เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเป็นทาสและถูกควบคุม อย่างไรก็ตามเขาไม่มีความรู้สึกไม่เชื่อฟังเลย การควบคุมทำงานบนแก่นแท้ของจิตวิญญาณ เขาถือว่าเจ้านายของเขาดีโดยธรรมชาติและเชื่อฟังเขา นี่คือทาสวิญญาณ จากจิตวิญญาณเขาเป็นทาสที่ซื่อสัตย์อย่างยิ่ง ต่างจากทาสที่ควบคุมด้วยไมโครชิป แม้ว่าพวกมันจะถูกควบคุมแต่ก็ยังไม่มีความสุขจากภายในและต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขา ทาสวิญญาณไม่เคยมีโอกาสนั้น ผู้เชี่ยวชาญ เฮฟวี่แอโร่คำนับอย่างเคารพ อืม หลัวเฟิงมองไปที่เขาเกราะสีดำปรากฏขึ้นพร้อมกับหน้ากาก เขาสูงกว่าแปดเมตรแม้ว่าเขาจะก้มต่ำมากแต่ก็ยังเหมือนคุยกับยักษ์สูงสามชั้น ย่อส่วนสูงของฉัน หลัวเฟิงกล่าว ได้หัวหน้า เฮฟวี่แอโร่หดตัวทันทีเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เมตรอย่างรวดเร็วเขาโค้งคำนับเกือบเหมือนพ่อบ้าน อืม หลัวเฟิงพยักหน้า อมตะสามารถเปลี่ยนขนาดของเขาได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามมันจะส่งผลต่อความแข็งแกร่งของพวกเขา ขนาดดั้งเดิมคือขนาดที่เหมาะสมที่สุด จะสูญเสียกำลังของเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการหดตัว อยู่แบบนี้ตามปกติจะกลับคืนร่างเดิมระหว่างการต่อสู้ หลัวเฟิงกล่าว ครับหัวหน้า ตอบอย่างเคารพ แต่ข้าเพิ่งตื่นร่างกายที่บอบช้ำยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแกร่งของข้าได้รับผลกระทบอย่างมาก ต่อไปข้าจะช่วยให้เจ้าฟื้นกำลังโดยเร็ว หลัวเฟิงพลิกมือของเขาและทันใดนั้นนาฬิกาโบราณก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศและร่อนลงบนพื้นทราย มองไปที่มันดวงตาของเขาเป็นประกายพลังงานอันทรงพลังที่ปล่อยออกมาจะทำให้ใครก็ตามหันมา หลัวเฟิงยิ้ม นั่นเป็นสมบัติที่แท้จริง เฮฟวี่แอโร่ตื่นเต้นอัศวินมักใช้สมบัติเช่นนี้สำหรับจักรพรรดิ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีสมบัติเช่นนี้ ลองดูสิ หลัวเฟิงยิ้มเขาเคยกำจัดรอยประทับวิญญาณบนนั้นมาก่อน ปัจจุบันไม่มีอาจารย์แม้ว่าในแผนของเขาเขาต้องการช่วยครูของเขาทรูยานโดยเห็นว่าเหมาะสำหรับเขาหรือไม่ นั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเมื่อเขากลับมาที่เมืองพริมอลเคออสทางที่ดีควรส่งต่อให้เฮฟวี่แอโร่ก่อน และนาฬิกาโบราณก็เหมาะสำหรับนักรบที่เชี่ยวชาญในกฎแห่งไฟและอวกาศ ครูของเขาเหยียนที่แท้จริงนั้นเชี่ยวชาญในดินและอวกาศ มันยากที่จะบอกได้ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเขาหรือไม่ เฮฟวี่แอโร่ตื่นเต้นมากเขาถูนาฬิกาแอร์และทิ้งรอยประทับวิญญาณไว้ หู นาฬิกาเข้ามาในร่างกายของเขาและเงานาฬิกาจางๆปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของเขาซ่อนตัวอยู่หลังจากนั้น หืม ดวงตาของเฮฟวี่แอโร่ดูเป็นกังวล ผู้เชี่ยวชาญ เขากล่าวด้วยความเคารพ นาฬิกาโบราณนี้ต้องถูกกระตุ้นโดยผู้ชำนาญกฎแห่งไฟและอวกาศ และฉันอาศัยกฎภาคพื้นดินเพื่อให้คงอยู่ต่อไปได้ แม้ว่าฉันจะเข้าใจกฎแห่งไฟบ้าง แต่ก็ไม่มาก อ่า หลัวเฟิงมองไปที่เขา เฮฟวี่แอโร่พูดอย่างประหม่า ถึงอย่างไรฉันก็ได้รับการยอมรับจากกฎแห่งไฟเช่นกันถึงแม้ว่าหลังจากบรรลุความเป็นอมตะ ร่างกายของฉันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งพื้นดินไปแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้รับการยอมรับจากกฎแห่งไฟ ยังมีความหวังอยู่บ้าง ฮ่าฮ่า หลัวเฟิงยิ้ม ฉันจะให้คุณใช้มันในตอนนี้แม้ว่าคุณจะไม่สามารถใช้ความสามารถอื่นๆของมันได้แต่การป้องกันของมันก็ทรงพลังอย่างยิ่ง รีบและทำความเข้าใจกฎไฟให้มากขึ้น นี่คือสมบัติที่คุณต้องกู้คืนหลัวเฟิงโยนแหวนอวกาศให้เขาหลังจากที่ได้รับและตรวจสอบแล้ว เขาก็ดีใจมาก ขอบคุณอาจารย์ หืมรีบฟื้นพลังซะฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณในการสำรวจพื้นที่อันตรายของจักรวาล หลัวเฟิงยิ้ม สามเดือนผ่านไปในพริบตาและเฮฟวี่แอโร่ก็ฟื้นกำลังเต็มที่กลับสู่ความแข็งแกร่งสูงสุดของเขา